ดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูมารีวิวการสอบอีกหนึ่ง หน่วยงาน ซึ่งจะทำให้บางคนต้องบอกว่าบางคนที่มีวุฒิตามที่กำหนด มีโอกาสสอบกพได้ถึง 5 ครั้ง จริงไหมครับ คิดว่าจริงไหมจริงครับครูสรุปให้ฟังสั้นๆ สมมุตินักเรียนสอบกพรอบทั่วไปเนาะก็คือ paper รอบหลายๆคนชอบสอบหรือ e-exam ก็ได้ นับเป็น 1 ครั้งเนาะ แล้วกพิเศษที่นักเรียนจะสอบกันเนี่ย ถ้าเรียนสอบภาคขอตามที่กำหนดแล้วสอบผ่านใช่ไหมครับ นักเรียนมีลุ้นสอบกพิเศษได้ถึง 3 รวม paper 1 4 แล้วเนาะแล้วก็กรมที่ดิน อีก 1 รวมเป็นกี่ครั้งครับ รวมเป็น 5 ครั้งครูพูดชัดเจนไหมครับ ดังนั้นนักเรียนหลาย ๆ คนในปี 67 มีโอกาสลุ้นกพได้ถึง 5 ครั้ง ซึ่งพูดง่ายๆคือแม้นักเรียนสอบพลาดกพก็ยังมีกพอื่นรองรับ นักเรียนมีโอกาสได้ลุ้นกพถึง 5 ครั้ง ดังนั้นในปีหน้า 5 ครั้ง นักเรียนสอบผ่านสัก 1 ครั้ง ก็มีโอกาสไปรับราชการต่อแล้วเพราะได้ใบผ่านภาคกไปใช้ต่อถูกไหมครับ ดังนั้นเดี๋ยวมาฟังครูอธิบายย้ำอีกที กรมที่ดินไม่ใช่ภาคกพิเศษ แต่เป็นภาคกที่เขากำหนดว่าถ้าสอบผ่านจะได้ภาคกไปใช้ด้วยพูดง่ายๆคือกพออกใบรับรองให้ก็ประมาณนั้น แต่ไม่ใช่กพิเศษ ครูก็เลยเขียนว่าภาคกของกรมที่ดิน นักเรียนบอกกรมอื่นเป็นแบบนี้ไหมคำตอบสั้นๆไม่ได้เป็นแบบนี้ มันแล้วแต่เงื่อนไขการกำหนดของกรม ยกตัวอย่างเช่น กรมราชทัณฑ์ ก็เคยเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้วถูกไหมครับ แล้วก็กรมอื่นๆ แล้วแต่เขากำหนด แต่ไม่ใช่ทุกกรม แล้วก็ไม่ใช่ทุกครั้ง กรมที่ดินก็ไม่ใช่ทุกครั้ง เฉพาะครั้งนี้ เฉพาะครั้งที่เขาเขียนระเบียบไว้ โอเคไหมครับ ดังนั้นนักเรียนถามครูว่านักเรียนจะรู้ได้ไง ถ้านักเรียนไม่สามารถหาได้นักเรียนติดตามครูไว้กด subscribe ให้ช่อง YouTube ของครู กด ติดตามให้ Facebook ของครูถูกไหมครับ กดติดตามเพจครูไว้ เข้ากลุ่มใน Facebook ของครูไว้ นักเรียนก็จะไม่พลาดการอัปเดตเพียงแค่นี้ก็พอแล้ว โอเคไหมครับ เรายังมีการสอบอีกที่ครูแนะนำไปเมื่อวาน การสอบอะไรครับ การสอบโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยถูกไหมครับ นั่นก็ทำให้นักเรียนลุ้นได้รับราชการอีกถูกไหมครับ เรามีเส้นทางมากมาย ยังมีท้องถิ่นอีกใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนติดตามครูไว้ภายในปี 67 เรามีโอกาสครับ ครูพูดชัดเจนเนาะ แต่ในวันนี้เดี๋ยวมาย้ำกันอีกทีครับสำหรับการสมัครสอบกรมที่ดิน ซึ่งครูโทรไปหาเขามาแล้วครูได้ข้อมูลทั้งหมดมาพูดให้นักเรียนฟังเนาะคราวนี้นักเรียนอาจจะไม่ต้องไปโทรหาเขาแล้วเพราะครูโทรมาให้แล้วครูสรุปทุกอย่างแล้ว นักเรียนฟังครูนักเรียนทำตามครูถูกต้องทุกการแล้วก็สำเร็จไม่ต้องเหนื่อยโทรโอเคไหมครับครูมากระจายเป็นกระบอกเสียงให้แล้วเนาะ ใครที่สมัครกรมที่ดินได้แนะนำให้สมัครนะครับ มาดูครูสรุประเบียบการสั้นๆมาให้ ซึ่งระเบียบตัวเต็มเดี๋ยวครูแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นักเรียนไปอ่านได้นะครับ นี่คือระเบียบการฉบับย่อแต่ก็ครอบคลุมเกือบหมดแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าระเบียบการเต็มๆจะมีการเตรียมหลักฐานนักเรียนก็ไปเตรียมตามนั้นถูกไหมครับ แต่อันนี้ครูจะให้นักเรียนเห็นภาพทั้งหมดว่าควรจะเตรียมตัวอย่างไร เดี๋ยวมาตั้งใจฟังแล้วกันนะครับ ตำแหน่งที่เขาเปิดรับในครั้งนี้คือนายช่างรังวัดปฏิบัติงานถูกไหมครับตำแหน่งนี้เลย นักเรียนเห็นคำว่าปฏิบัติงานนักเรียนก็จะรู้ทันทีว่าอ๋อแสดงว่า เป็นตำแหน่งที่รับวุฒิต่ำกว่าป.ตรีครับ นั่นคือ ตำแหน่งปฏิบัติงาน วุฒิข้าราชการที่ต่ำกว่าป.ตรีเขาเรียกตำแหน่งปฏิบัติงาน ต่อมาคือถ้านักเรียนได้ใบผ่านกพ.ของกรมที่ดินอันเนี้ยนักเรียนก็จะใช้ในระดับที่ต่ำกว่าป.ตรีถ้านักเรียนอยากจะใช้ที่ ระดับป.ตรีนักเรียนก็ต้องไปสอบอย่างอื่นเพิ่มเช่นกพิเศษหรือไปสอบกทั่วไปถูกไหมครับ ครูย้ำอีกทีเนาะการได้ใบผ่านกพ.เนี่ยครับใบผ่านกพ.ที่นักเรียนได้จะเป็นใบผ่านกพ.ระดับปวชปวสก็คือเป็นใบผ่านกพ.ระดับต่ำกว่าป.ตรี ซึ่งมันก็มีค่านั่นแหละระดับต่ำกว่าป.ตรีนักเรียนก็ใช้สอบหน่วยงานต่างๆที่เขารับระดับต่ำกว่าป.ตรีถูกไหมครับกรมศุลกากรก็รับต่ำกว่าป.ตรีก็มีครับตำแหน่งเจ้าพนักงานอะไรเงี้ยครับเห็นภาพเนาะดังนั้นขอแค่เรียนได้ภาคกมาเหอะไม่ว่าจะต่ำกว่าป.ตรีหรือระดับป.ตรีนักเรียนมีโอกาสรับราชการถูกไหมครับแล้วเราค่อยขยับขยายค่อยฝึกฝนสอบใหม่หรือว่าเพิ่ม up level ของตัวเองต่อไปเห็นภาพเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้ครูมาแนะนำ เฉพาะกรมที่ดินก่อนละกันเนาะแต่พยายามพูดให้ทุกคนเห็นภาพรวม กรมที่ดินเนี่ยครับเรียนเขาเปิดรับสมัครในวันที่ 25 ตุลาคมนี้แล้วเนาะจะถึงแล้ว ครูแนะนำให้เรียนสมัครวันแรกนะ พูดชัดทุกอย่างแล้วเนาะแนะนำให้สมัครวันแรก เพราะว่านักเรียนต้องรู้ว่ายิ่งคนสอบเยอะครูการันตีคนสอบเยอะแน่นอนเพราะหวังได้ภาคกครูย้ำอีกทีนะได้ภาคกด้วยนะครับ ได้ภาคกกพนี่แหละสอบผ่านกรมที่ดินจะได้ภาคกกพแสดงว่านักเรียนเอาไปสอบกรมอื่นได้ด้วยดังนั้นรอบนี้จะมีคนสมัครมหาศาลดังนั้นนักเรียนพยายามสมัครรอบแรกๆวันแรกๆนักเรียนจะชื่อลำดับต้นๆถ้าคะแนนเท่ากัน นักเรียนจะได้บรรจุก่อนเราไม่ได้หวังแค่ได้ภาคกเราหวังถึงการบรรจุซึ่งกรมที่ดินก็เป็นกรมที่ดีหลายๆคนน่าจะรู้ถูกไหมครับ แน่นอนนักเรียนพยายามสอบให้ได้บรรจุภายในคราวเดียวก็ได้รับราชการไปเลยไม่ต้องไปเสียเวลาสอบซ้ำถูกไหมครับ ดังนั้น นักเรียนตั้งใจทั้งภาคกภาคขละกันเนาะ แล้วนักเรียนก็จะได้ลุ้นบรรจุราชการด้วยแต่ฟังครูสั้นๆเนาะต่อให้นักเรียน ตกภาคขอนักเรียนก็ ยังมีโอกาสได้ใบผ่านภาคกถ้านักเรียนสอบผ่านภาคกครูพูดชัดนะครับสั้นๆอ่ะ มาดูอันนี้ครูเอามาจากกรมที่ดินนี่เลยครับของจริงเลยเครดิตจากเขาครับเขาเรียกอินโฟกราฟิกของกรมที่ดินทำมาให้แบบเข้าใจง่ายๆรับ200อัตรานี้หลายๆคนเข้าใจผิดเนาะ รับ200อัตรานี้คืออัตราแรกนะครับอัตราแรกที่เขาบรรจุ แต่มันจะมีอัตราที่2อัตราที่3อัตราที่4ก็คือไปเรื่อยๆภายในระยะเวลาดอทภายในเวลา2ปี2ปีย่อมมีคนเกษียณมีคนลาออกมีคนย้ายมีคนเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะมีข้าราชการที่ ถึงวัยต้องออกอะไรเงี้ยครับหรือว่ามีเหตุจำเป็นต้องออกไปดังนั้นภายในระยะเวลา2ปีมันจะมากกว่า200แน่นอนดังนั้นไม่ต้องกังวลตรงนี้ สอบไปเถอะอย่างน้อยได้ไปผ่านภาคกถูกไหมครับ และเขาบอกชัดเจนว่าสอบภาคกและภาคขภายในคราวเดียวกัน ดังนั้นนักเรียนใครไม่มีภาคกให้สอบภาคกและก็ภาคข ใครมีภาคกแล้วก็สมัครได้นะครับก็สมัครแค่ภาคขใช่ไหมครับ ชัดเจนนะ มาดูเล่นๆเห็นอะไรบางอย่างไหมครับ ถ้านักเรียนใช้วุฒิปวชจะสังเกตเห็นตัวเลขครับหรือวุฒิปวส เห็นปะปวสรับเยอะกว่าแสดงว่ามองด้วยตาครับอัตราการบรรจุอะครับไม่ว่ารอบไหนๆหรอกอัตราการบรรจุของรอบปวสจะมากกว่า ดังนั้นหลายๆคนถามครูว่าหนูมีทั้ง ประกาศนียบัตรปวชและปวสหนูมีทั้งคู่หนูควรเลือกสอบอะไรถ้านักเรียนมีทั้งปวชและปวสถูกไหมครับฟังครูนะ ถ้านักเรียนจบทั้งปวชและปวส ให้นักเรียนเลือกปวส โอเคไหมครับ เพราะว่าอัตราบรรจุเยอะกว่า ในเวลา2ปีก็เยอะกว่าโอเคนะครับครูพูดชัดเจนเนาะต่อมาหลายๆคนถามว่าลดวุฒิได้ไหม อย่าเข้าใจผิดเนาะนักเรียนลดวุฒิ ถ้านักเรียนจบป.ตรีมา นักเรียนลดวุฒิไม่ได้ แต่ถ้านักเรียนเคยเรียนปวชปวสมานักเรียนลดวุฒิได้โดยใช้ใบประกาศนียบัตรปวชปวสในการยื่นเอกสารเข้าใจครูพูดใช่ไหมแต่ถ้าเรียนเป็นเด็กสามัญแบบครูเช่นจบม.4 ม.5 ม.6 แล้วไปเรียนต่อปริญญาตรีไม่สามารถสมัครได้ แต่ถ้าเรียนจบปวชปวสแล้วก็ไปต่อปริญญาตรีต่อเนื่องนักเรียนสมัครได้โอเคไหมครับครูพูดชัดเจนนะ แล้วเวลาเลือกสมัครให้เลือกปวสก่อนแต่ถ้าใครไม่มีปวสก็เลือกปวชนะครับเคลียร์นะหน้าจอแรกตรงนี้เข้าใจใช่ไหมครับ ต่อมาสาขาที่เขาเปิดรับ นักเรียนดูนะครับสาขาที่เขาเปิดรับเขาเขียนมาให้แล้ว นักเรียนจบ3ตำแหน่งนี้เลือกได้หมดครับก็คือว่า ไม่ใช่ปวชปวสทุกสาขานะ รอบนี้นายช่างรังวัดรับเฉพาะคนที่จบช่างสำรวจช่างโยธาช่างก่อสร้างอะไรก็ได้ใน3สาขาเนี้ยรับแค่3สาขานี้พูดง่ายๆคือมันเป็นตำแหน่งจำเพาะหรือตำแหน่ง specific ครับ นายช่างรังวัดรอบนี้รับเฉพาะคนที่จบช่างสำรวจก็ได้ช่างโยธาก็ได้ช่างก่อสร้างก็ได้แต่ช่างอื่นไม่ได้เช่นช่างไฟฟ้าสมัครไม่ได้ช่างอิเล็กทรอนิกส์สมัครไม่ได้บัญชีสมัครไม่ได้เพราะเขารับแค่ช่างสำรวจช่างโยธาช่างก่อสร้าง เคลียร์นะครับหลายๆคนถามเนาะ ต่อมารับสมัครรู้อยู่แล้วเนาะรับสมัครตั้งแต่25ตุลาถึง14พย ชัดเจนนะครับ ประกาศวันเวลาสถานที่สอบรายชื่ออะไรก็แล้วแต่30พย แต่วันสอบครูเดานะครับเนี่ยวันสอบน่าจะสอบปีหน้านั่นแหละแต่นักเรียนเตรียมตัวไว้ครับโอเคนะครับ เคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะดังนั้นวันที่25ตุลาคมเป็นวันแรกที่เปิดรับสมัคร ดังนั้นให้นักเรียนรีบสมัครครับจะได้จบๆไป มีอะไรผิดพลาดจะได้แก้ไขได้โอเคไหมครับแล้วการสมัครต้นๆ มีผลต่อการบรรจุนะครับเคลียร์นะต่อมาการสมัครสอบแข่งขันก็มีทั้งภาคกภาคขในคราวเดียวกันรอบละ3ชั่วโมงถูกไหมครับครูสรุปสั้นๆ ถ้านักเรียนสอบผ่านทั้งสอง นักเรียนมีลุ้นบรรจุ ในคราวเดียวเลยครูสอนนี้เข้าใจไหมครับ แต่ถ้านักเรียนสอบผ่าน แค่อันบนแต่สอบตกอันล่าง นักเรียนมีข้อดีหนึ่งอย่างแม้จะไม่ได้บรรจุแต่นักเรียนได้ภาคกไปใช้ต่อ ครูสรุปสั้นๆและนักเรียนถามกันว่านี่ใช่กพิเศษไหม กรมที่ดินไม่ใช่กพิเศษแต่เป็นกตามเงื่อนไขที่เขากำหนดว่าได้ภาคกโอเคไหมครับ แล้วไม่ใช่กรมที่ดินทุกครั้งเฉพาะบางครั้ง เหมือนกรมราชทัณฑ์แค่บางครั้ง นักเรียนต้องดูประกาศด้วยไม่รู้อ่านประกาศไม่คล่องฟังครูจะได้ง่ายขึ้นโอเคนะครับ นักเรียนทำง่ายเลยชีวิตนักเรียนอ่ะครูป้อนอยู่แล้วดังนั้นนักเรียนครูป้อนเข้าปากอยู่แล้วดังนั้นนักเรียนกด subscribe ไว้แค่นั้นเองครับ เคลียร์นะครับ ไม่ใช่กอพิเศษแต่เป็นกอที่ได้ภาคกกพด้วย ติดต่อสอบถามเขาได้ครับที่เบอร์นี้ แต่จริงๆไม่ต้องติดต่อเพราะว่าครูถามให้แล้ว <laughs> ไม่ต้องคิดเองนะครับ ครูถามให้แล้ว ก็ตามรีวิวครูครับไปดูต่อ มาดูครับตำแหน่งที่เขาเปิดรับใช่ไหม ระดับใครที่จบปวชอันนี้เนาะส่วนอันล่างปวททุกคนรู้จักเนาะแต่ปวทส่วนใหญ่ไม่เจอแล้วเจอปวสใช่ไหมครับประมาณนี้ นักเรียนสังเกตอัตราส่วน ใครมากกว่าอันนี้ใช่ปะ ดังนั้นแน่นอนครับครูไม่ได้โกหกครูถึงบอกว่าให้ฟังครูไว้ครับ แม้มันจะบรรจุ2ปีก็จริงแต่สังเกตเห็นอันเนี้ยรับมากกว่า แน่นอนถ้าอัตรามันเพิ่มขึ้นใน2ปี ตัวหลังก็ต้องเพิ่มขึ้นมากกว่าเดี๋ยวมาดูครับเขาบอกไว้ชัดเจน ดังนั้นถ้านักเรียนเลือกได้ให้เลือกสมัครปวสนะครับเคลียร์เนาะ นักเรียนบอกปวชปวสดียังไงอีกอย่างหนึ่งเห็นปะปวสเงินเดือนสูงกว่า มีผลต่อฐานเงินเดือนด้วยนะ สูงกว่าก็ไปเร็วกว่าโอเคนะครับดังนั้นสั้นๆแนะนำให้สมัครวุฒิปวส ก่อน ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ไปปวช ครูให้1ดาวประมาณนี้นะครับครูสอนชัดเจนเนาะ ต่อมาครับมีหลายๆคนถามครูว่า คนที่สอบผ่านกพแล้วล่ะถ้านักเรียนสอบผ่านกพแล้วนักเรียนสอบแค่ภาคขเนาะนักเรียนฟังครูนะใครที่มีภาคกกพอยู่แล้ว นักเรียนสมัครแค่ภาคข โอเคไหมครับ ในกรณีที่นักเรียนไม่มีกพครูเขียนสั้นๆตรงนี้ นักเรียนไม่มีกพให้นักเรียนสมัครทั้งกและข ไม่อย่างนั้นนักเรียนไม่ได้ใบผ่านนะครับ ชัดเจนตรงนี้ไม่งงนะครับ ต่อมา ดูตรงนี้ให้ดีนะครับ หลายๆคนถามครูว่าครูคะหนูเป็นเด็กจบใหม่สมัครได้ไหมหนูเพิ่งจะเรียนจบใกล้จะจบแล้วสมัครได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าสมัครได้ไหมครับช้าๆวันสมัครคือวันนี้เนาะนักเรียนสังเกตวันสุดท้ายวันสุดท้ายคือ14 พย ดังนั้น เวลานักเรียน เป็นผู้ผ่านกพนักเรียนก็ต้องผ่านภายใน14 พยนักเรียนเข้าใจใช่ไหมครับนักเรียนต้องผ่านกพมาก่อนหน้านี้แล้ว นักเรียนต้องผ่านกพภายใน14 พยพฤศจิกายน ถ้านักเรียนยังไม่ผ่านภายในวันนี้นักเรียนต้องเข้าสอบกพนะ นักเรียนต้องเข้าสอบภาคกภาคขนะ เข้าใจใช่ไหมครับ คำว่าคนที่ผ่านกพแล้วคือผ่านภายใน14 พย คือก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับหลัง14 พยหลัง14 พยแม้นักเรียนได้ใบกพมาแล้วไม่สามารถยื่นได้เนาะ คือถ้านักเรียนไม่มีนักเรียนต้องสมัครภาคกภาคขเคลียร์นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่มีอะไรงงนะครับงงพิมพ์ถามครูได้ ก็ผ่านใช่ไหมครับต่อมาเด็กจบใหม่เด็กปี4สมมุตินักเรียนอยู่ปี4ใช่ไหมครับ นักเรียนอยู่ปี4ไม่ใช่ปี4เอาปีอะไรก็ได้สมมุตินักเรียนเป็นคนที่อยู่เทอมสุดท้ายเนาะ เทอมสุดท้ายของการเรียนปวชเทอมสุดท้ายของการเรียนปวสอะไรก็แล้วแต่ให้ถามมหาวิทยาลัยครับว่า ใบจบของนักเรียนนะครับอนุมัตินักเรียนรู้จักอนุมัติเนาะ อนุมัติไม่ใช่วันรับปริญญา อนุมัติหมายถึงว่าสภามหาวิทยาลัยสภาวิทยาลัย สภาเทคนิคของนักเรียนนะครับ เขาอนุมัติว่านักเรียนจบภายใน14 พยซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการสมัครหรือไม่ถ้าเขาอนุมัติจบวันนี้นักเรียนสมัครได้เลย ก็ไปถามโรงเรียนของตัวเองอะว่าทันวันนี้ไหมวันอนุมัติในใบจบอะ ไม่ใช่ต้องรอรับปริญญานะวันอนุมัติในใบจบอะถ้ามันทันนักเรียนสมัครได้สำหรับเด็กจบใหม่ส่วนเด็กที่จบมานานแล้วไม่มีปัญหาสมัครได้ทุกคนขอแค่จบปวชปวสเนาะชัดเจนนะครับ ต่อมาครับ ดูดีๆนะ ใครที่ยังไม่มีหนังสือรับรองกพใช่ไหมครับภายในวันปิดรับสมัครก็คือ14 พย ถ้านักเรียนยังไม่มีใบกพใช่ไหมครับภายใน14 พย ดูดีๆนะไม่สามารถเอาใบอื่นมายื่นนะครับแม้นักเรียนจะได้มาภายหลังก็ไม่สามารถเอามายื่นนะ อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ พูดสั้นๆคือถ้านักเรียนไม่มีกพภายใน14 พยให้สมัครทั้งกและข โอเคนะครับแค่นั้นเองหลักการง่ายๆ ต่อมาครับข้อ5นี่แหละที่ครูบอกไงครับเป็นเงื่อนไขที่หลายๆคนไม่รู้เขาสอดแทรกมาแล้วเนาะแต่ครูแค่โทรไปถามเพื่อ confirm เฉยๆอันนี้เงื่อนไขพิเศษ แต่ไม่ใช่กพิเศษนะอันนี้คือเกณฑ์ที่เขาช่วยครับ เกณฑ์ที่เขาช่วยคล้ายๆกรมราชทัณฑ์เขาบอกว่าอะไรครับ ผู้ที่สอบผ่านความรู้ความสามารถทั่วไปก็คือภาคกนั่นเอง ผู้ที่สอบผ่านก จะได้รับหนังสือ กพ.ด้วยเห็นไหมครับ ซึ่งการได้หนังสือกพ.ก็คือเอาไปใช้ต่อได้ เข้าใจไหมครับสั้นๆคนที่ผ่านภาคกครั้งนี้จะได้หนังสือเอาไปใช้สอบหน่วยงานอื่นด้วยแม้นักเรียนจะตกขอก็ตาม แต่ถ้าเรียนผ่านขอนักเรียนจะลุ้นบรรจุด้วยโอเคไหมครับชัดเจนเนาะ และสาขาที่นักเรียนจะสมัครได้ก็ต้องเป็นสาขา3อันนั้นนะครับ สำรวจ โยธาและก็ก่อสร้างใช่ไหมครับ ต่อมา อันนี้ครูเป็นห่วงนักเรียนครับสมมุตินักเรียนจ่ายตังค์ไปแล้วไม่ต้องตกใจนะครับถ้านักเรียนจ่ายตังค์ไปแล้วแล้วนักเรียนไม่ได้รับเลขประจำตัวสอบใช่ไหมภายในวันที่เขาประกาศอ่ะ เขาประกาศ วันที่เท่าไหร่แล้วนักเรียนไม่มีชื่อนักเรียนก็ไปท้วงติงเขาได้ครับโดยนักเรียนเอานำหลักฐานครับไปติดต่อเขาที่กรมที่ดินรายละเอียดตามนี้เนาะภายในวันที่12ธันวาเห็นไหม12ธันวายังยื่นเอกสารอยู่เลยเอกสารสำหรับคนที่ไม่มีชื่อ เห็นไหมครับแสดงว่าเดาว่านักเรียนมีโอกาสสอบจริงๆปี67ใช่ไหมครับแต่เตรียมตัวไว้ก่อนเพราะมันเหมือนไกลมันใกล้นะครับ เดือนนี้ตุลาใช่ไหมตุลาพฤศจิกาธันวา2เดือนครับก็ปี67แล้วไงครูถึงบอกไงครับนักเรียนมีโอกาสสอบกพ.ได้5ครั้ง สำหรับบางคนใช่ไหมครับ ประกอบด้วยกทั่วไป paper 1 2กพิเศษอีก3ครั้งถ้านักเรียนสอบผ่านภาคขใช่ไหมครับแล้วก็รวมกันเป็น4แล้วก็ภาคกกรมที่ดินเป็น5ถูกไหมครับมีโอกาสเห็นไหมครับ ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรเนาะชัดเจนนะครับ อนุมัติวันจบต้องภายใน14พยเด็กถึงจะสมัครได้โอเคนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรหน้าจอนี้นักเรียนเข้าใจอยู่แล้วเนาะมันเป็นหน้าจอซ้ำครับที่ครูก๊อปมาให้ดู ครูเพียงต้องการให้นักเรียนเห็นว่าเราส่งเอกสารเพิ่มได้ ต่อมาประกาศรายชื่อเห็นไหมครับประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบวันเวลาสถานที่สอบก็คือระเบียบการสอบเนี่ย30พย30พยประกาศระเบียบการสอบแล้ว แต่ ถ้านักเรียนไม่มีชื่อเมื่อกี้จำที่ครูสอนได้ไหมครับ ถ้านักเรียนไม่มีชื่อ ให้นักเรียนเอาเอกสารหลักฐานไปยื่นให้เขาภายใน12ทค66เลื่อนอีกที ครูขยับให้เจอแล้วอันนี้เนาะนี่ไง ให้นักเรียนไปยื่นเอกสารตามนี้ครับ เดี๋ยวระเบียบการเต็มๆครูแปะไว้ให้ถ้านักเรียนอยากเอาไปอ่านแล้วก็ตามครูใช่ไหมครับระเบียบการเต็มๆอยู่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับเหมือนเดิมเนาะใครติดตามครูอยู่ใต้คอมเมนต์ ต่อมานี่ไงครับการสอบ ภาคก ขยับภาคกอยู่ตรงนี้นะครับภาคกสังเกตไหมครับ200คะแนน นี่ นักเรียนห้ามเข้าใจผิดนะเขาเขียนชัดเจนนะครับภาคกกพนะ พวกนี้คือระเบียบการเดียวกับกพ แสดงว่านักเรียนติวกพอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกพกพิเศษเห็นไหมนักเรียนยิงนกยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นกกพกพิเศษกที่ดินครูเรียกสั้นๆเนาะกกรมที่ดินกที่ดินกกพิเศษกกรมที่ดิน แล้วก็กอะไรเมื่อวานกโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ใช่ไหมครับ ราชวิทยาลัยเขียนสั้นๆกโรงเรียนวิทยาศาสตร์ พวกนี้ นักเรียนสบายใจได้เลยเห็นไหมครับ เนื้อหาเดียวกัน ทั้งหมดเลย แต่ย้ำอีกทีนักเรียนสังเกตครับ ภาคกกพ คิดคะแนนแยก แต่ละรายวิชาใช่ไหมภาคกพิเศษก็คิดคะแนนแยก ภาคกกรมที่ดินก็คิดคะแนนแยก แต่ภาคกโรงเรียนวิทยาศาสตร์คิดคะแนนรวม ดังนั้นครูถึงบอกไงครับ ถ้าหลายๆคนที่พลาด 1-2 คะแนนตกอังกฤษตกอะไรเงี้ย ให้ไปสอบโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ครูรีวิวให้แล้วย้อนไปดูคลิปที่แล้วคลิปเมื่อวานเลยครับ คลิปที่แล้วนักเรียนย้อนไปดูครูรีวิวโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ให้แล้ว ซึ่งคลิปนั้นบอกเสร็จสรรพว่าภาคกคิดคะแนนรวม ดังนั้นนักเรียนมีโอกาสสอบผ่านและได้บรรจุราชการ ดังนั้นอย่าพลาดโรงเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ อีกอันหนึ่งที่เรียนควรสอบ ต่อมาครับ อันนี้เขาก็อธิบายเฉยเนาะไม่มีอะไรเนาะภาคคอคือการสัมภาษณ์นั่นเอง เขาเขียนมาชัดเจน การสัมภาษณ์ ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรครับ เขาอธิบายว่าถ้านักเรียนมีภาคกกพให้นักเรียนสอบแค่ขอ ชัดเจนไหมครับ แต่ถ้านักเรียนไม่มีกพ เขียนสั้นๆ นักเรียนไม่มีกพเนาะใบผ่านกพให้นักเรียนสอบกแล้วก็สอบขอ2อัน แล้วถ้านักเรียนผ่านนักเรียนจะได้ภาคกมาครับ เอาไปสอบหน่วยงานอื่นได้ เคลียร์นะครับ นักเรียนบอกครูถ้าหนูอยู่กรณีนี้นะครูย้ำอีกที ครูถ้าหนูสอบผ่านกแล้วหนูตกขอทำไงครู นักเรียนก็ยังได้ใบผ่านภาคกอยู่ดี แต่นักเรียนต้องลงทั้ง2อันนะครับ เคลียร์นะ ส่วนเกณฑ์การผ่านเห็นไหมครับครูบอกชัดเจนนี่ไงครับ เกณฑ์การผ่านเดียวกับกพเลย ก็คือคิดคะแนนแยก โอเคไหมครับ ครูมีคลิปติวกพกพิเศษไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะ ครูมีคลิปติวมาแจกครบ มองไปที่ใต้คอมเมนต์ มีทุกวิชานักเรียนไปเรียนตามครูนักเรียนสอบผ่านได้แน่นอน แล้วอันนี้เป็นระดับปวช ปวส ไม่ยากด้วย โอเคนะครับ ขึ้นทะเบียนครูถึงบอกเรียงยังไง ขึ้นทะเบียนครับ การขึ้นทะเบียนบัญชีทุกคนรู้เนาะ เอาภาคกกับภาคขอรวมกัน ครูขอโทษ พูดอีกทีนึง เขาเอาภาคความสามารถเฉพาะตำแหน่งแล้วก็เหมาะสมกับตำแหน่ง เขาเอาภาคขอกับภาคคอรวมกันแล้วเรียงคะแนน ส่วนภาคกผ่านจะได้ใบผ่านเฉยๆ แต่เวลาคิดการบรรจุคิดขอกับคอ แล้วกรณีคะแนนเท่ากัน เขาจะดูภาคคอก่อน ถ้าคะแนนมันเท่าดูภาคคอก่อน ถ้าคะแนนยังเท่ากันอีกเห็นไหมครับเรียงลำดับตามเลขประจำตัวก็คือสมัครก่อนจ่ายตังก่อนก็จะได้เลขประจำตัวก่อน ครูพูดชัดเจนไหมครับเอาอีกที ถ้าสอบผ่านก็คือขอบวกคอเรียงคะแนน ถ้ายังเท่ากันให้ดูคอถ้ายังเท่ากันอีกให้ดูเลขประจำตัวก็คือสมัครก่อนสมัครหลังมีผลดังนั้นครูถึงบอกไงครับวันแรกสมัครให้เสร็จ ต่อไปขึ้นทะเบียน2ปีเห็นไหมครับพูดชัดเจน ครูย้ำเสมอใน2ปีมีคนลาออกมีคนย้ายตำแหน่งเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ประกาศแน่นอนต่อมาตรงนี้ครูถึงย้ำเขาบอกว่าอะไร การบรรจุในครั้งแรกจำได้ไหมครั้งแรกเมื่อกี้เนี้ยรวมกันน่าจะประมาณ200อัตราใช่ไหมครั้งแรก200คน การบรรจุครั้งแรก200คนจำได้ไหมระดับอะไรมากกว่าระดับปวสมากกว่า เขามาย้ำให้อีกทีหนึ่งการบรรจุครั้งต่อไปดูครูนะครับเห็นไหมครูเอามาแบบละเอียด บรรจุครั้งต่อไป ครั้งต่อไปนะครับบรรจุในอัตราส่วนย้ำว่าอัตราส่วนนะ2ต่อ1 2คือปวสดังนั้นแปลว่าอะไรเขาบอกว่าแม้จะมีการบรรจุในรอบต่อไปแน่นอนมีมากกว่า200แน่นอนแต่เวลาบรรจุเขาจะให้น้ำหนักของการบรรจุเรียกโดยเรียกปวสมากกว่า ชัดเจนไหมครับ ในอัตราส่วน2ต่อ1มีใครไม่รู้จักคณิตศาสตร์2ต่อ1มั่งครูอธิบายสั้นๆ2ต่อ1สมมุติ อันนี้คือปวชเนาะอันนี้คือปวสเนาะสมมุตินี่2ต่อ1ง่ายๆสมมุติ เรียกปวช50คน จะเรียกปวส100เนี่ยครับ2ต่อ1ดังนั้น ใครสมัครปวสได้ครูแนะนำให้สมัครปวสหรือปวทก็ได้เห็นไหมถือว่าอันเดียวกัน อันนี้ปวท อันนี้ปวท ชัดเจนไหมครับส่วนปวชอยู่ในระดับที่เรียกค่อนข้างน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับปวสชัดเจนไหมครับ ต่อมาใครหลอกนักเรียนว่ารู้ข้อสอบ ใครบอกนักเรียนว่าได้ข้อสอบมาหรือหลอกนักเรียนว่า มีข้อสอบมาให้ นั่นคือการทุจริตนะครับให้นักเรียนแจ้งกรมที่ดินได้เลยครับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายสำหรับผู้หลอกลวงโอเคนะครับ อ่านเองทำได้แน่นอนนักเรียนบอกครูแล้วภาคขออ่านอะไรเมื่อกี้ครูแนะนำเนาะ ภาคกอ่านอะไร ภาคกอ่านกพ อันเดียวกัน ครูแปะคอร์สให้แล้วใต้คอมเมนต์นะคอร์สติว ฟรี แล้วก็ครบทุกวิชาเขียนชัดๆต่อมาแล้วภาคขออ่านอะไรภาคขออ่านตามประกาศ ประกาศอยู่ในเนี้ยเดี๋ยวครูจะแจกฉบับเต็มมองไปที่ใต้คอมเมนต์และสบายใจได้ เดี๋ยวครูโหลดไฟล์มาแจก ดังนั้น เป็นกำลังใจให้ครูครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเอง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องครูไว้เดี๋ยวครูมาแจกภาคขอด้วยครับไว้ติดตามครูครับหวังว่าคลิปนี้คงเคลียร์ทุกประเด็นเนาะใครได้ใบผ่านของภาคกกรมที่ดินในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งอื่นนะครั้งนี้ที่เขาประกาศนักเรียนเอาไปสอบที่อื่นได้ด้วย เคลียร์ทุกประเด็นแล้วเนาะมีอะไรสงสัยตรงไหนพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวครูจะมาตอบและมองไปที่ใต้คอมเมนต์ครูจะแจกไฟล์ฉบับเต็ม แล้วก็คอร์สติวภาคกใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวอนาคตครูจะมาแจกอะไรครับรู้ไหม ครูจะมาแจก เอกสาร ในการเตรียมสอบภาคขอหลายๆคนน่าจะรู้เนาะเวลาครูแจกโหลดเอกสารมาแจก หลายๆคนอ่านไปหลายๆคนทำได้และสอบผ่านเช่นวิทยาลัยชุมชนสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขกศน.เราลุยกันมาเยอะครับเรียนดังนั้นติดตามครูไว้กด Subscribe ไว้เจอในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ